ฟักทองเนี่ยจะช่วยเกษตรกรแก้ไขปัญหายังไงฮะ
เราเราเดินไปคุยไป ในเรื่องพริกขี้หนูตอนนี้
ครับ
เราเรามาเราคิดว่าเราช่วยเหลือชาวบ้านได้แล้วนะครับจากที่เรา
ครับ
ลงพื้นที่นะครับทั้งจังหวัดนคร
อืม
แล้วโคแล้วก็สงขลาเนี่ย ราคาตอนนั้นอยู่ที่เจ็ดบาทถึงแปดบาท
ครับ
ซึ่งต้นทุนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกือบเกือบเกือบเจ็ดบาทกว่า
เกือบเจ็ดบาทแล้ว
พี่น้องเกษตรกรก็เหลือแค่ห้าสิบถึงเจ็ดสิบสตางค์
อืม
ซึ่งมันอยู่กันไม่ได้พอเราไปกระตุ้น ระบบของการตลาดเนี่ยโดยตัดพ่อค้าคนกลางออกเนี่ย มันก็ทำให้ราคาพริกดีขึ้น
ครับ
เราเราเรานำร่องโดยเราเราซื้อซื้อแล้วแช่ตู้เย็นแล้วก็
อืม
เก็บสต็อกไว้เอาไปขาย
อันอันนี้อัน
ตอนนี้ราคาก็ขึ้นอยู่สิบห้าบาทแล้ว
อันนี้อตอตกเรามีมีห้องเย็นเองใช่ไหมฮะ
เราเราเราร่วมมือกับ กลุ่มพ่อค้านะครับแล้วร่วมมืออยู่กับแนวร่วมของเรา
อืม ครับ อืม
ทั้งภาคการเมืองภาคของอตกภาคของกระทรวง ก็สามารถทำให้ราคาพริกดีขึ้น
ครับ
ส่วนพืชผลทางการเกษตรประเภทอื่นเนี่ยครับ เนื่องจากว่ามันมันมีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดมันเป็นเรื่องปกติที่ทำให้ราคาพืชผลทางการเกษตรมันตกต่ำแต่เราก็เข้าไปแทรกแซงเข้าไปช่วย
อืม ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคือกลไกการตลาดเป็นเรื่องสำคัญ นะบางครั้งพ่อค้าคนกลางเนี่ยเอารัดเอาเปรียบนะครับพี่น้องเกษตรกร กดราคาตกต่ำอันนี้ทำยังไงที่เราจะแก้ปัญหารัฐแก้ปัญหาวงจรอุบาทตรงนี้เราเรียกว่าวงจรอุบาทอุบาท
ครับ
เพราะเป็นการเอารัดเอาเปรียบคนยากคนจน
อืม
ที่เราก็พยายามแทรกแซงนะครับราคา ในส่วนของอย่างพืชผลประเภทอื่นที่เป็นพืชที่เราสามารถเก็บได้นาน เราอตกเองเราก็จะให้ให้แนวร่วมเราที่เป็นผู้ค้ากับ นะครับ กรมราชทัณฑ์เนี่ยเข้าไปช่วยอุ้มราคาแทรกแซงผมเชื่อว่าเดี๋ยวช่วยเหลือกันได้ครับ
อืม ครับ อืมครับครับขอบคุณครับขอบคุณฮะ
ครับผมก็ปฏิบัติตามนโยบายตอนนี้ราคาพริกจากหกถึงแปดบาทเนี่ยขึ้นเป็นราคาสิบห้าบาทแล้ว
โอ้ดีจังเลย
ตามที่ท่านได้ให้นโยบายไปก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
รัฐช่วยอีกห้าบาทเราทำให้ขึ้นถึงสิบห้าแล้วก็รัฐช่วยอีกห้าบาทก็กลายเป็น ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เกษตรกร happy แต่ตอนนี้มันมีอีกเรื่องนึงครับท่านก็คือฟักทองฟักเขียวผลไม้อื่นๆเนี่ยก็ราคาตกต่ำนะครับก็เลยวันนี้ก็ยังนำปัญหาเหล่านี้มานำเรียนท่าน
อ่า
รัฐมนตรีช่วยนะครับเกษตรท่านธรรมนัส พรหมเผ่าว่าให้ท่านช่วยประสานอตกทั่วประเทศหาสถานที่ให้เกษตรกรนะครับได้เอามาขายซึ่งวันนี้เรามาได้ทางสงขลานะครับ ได้มาเยี่ยมชมที่อตกที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ จะขอสถานที่ท่านเพื่อจะให้เกษตรกรเอานำสินค้าโดยตรงเอามาขายกับ พี่น้องที่กรุงเทพมหานครครับ แล้วก็จะมาขอนโยบายจากท่านว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรบ้าง ครับที่ท่านดูแลอตกทั่วประเทศอยู่แล้วครับผม
เดี๋ยวในในเรื่องของการแก้ปัญหาราคาพืชผลประเภทอื่น
ครับ
ผมยกตัวอย่างประเภทฟักทองอย่างนี้นะครับราคาในเวลานี้ตกต่ำ นะครับมันซึ่งก็เป็นทุกปีแต่ว่าเนื่องจากว่า ผสมผสานกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดนะครับมันทำให้มันทำให้พืชผลทางการเกษตรตกต่ำทุกประเภท ในส่วนอตกกลางเนี่ยนะครับปกติเวลาพืชผลของพี่น้องเกษตรกรตกต่ำ เราก็จะจัดสถานที่นะครับจัดสถานที่บริเวณที่จุดขายผมยกตัวอย่าง ทุกปีเนี่ย ปัญหาราคา ลิ้นจี่ตกต่ำ เราก็จะจัดให้พื้นที่ให้มาขายการขายเนี่ยเขาขายทั้งออนไลน์ขายทั้งชาวบ้านมาซื้อตรงนี้
ครับผม
จัดแพ็คส่งถึงที่
ครับ
สามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้แต่ว่าประเภทของอย่างฟักทองอะไรพวกนี้มันก็เช่นเดียวกันอตกส่วนกลางเราสามารถช่วยได้อตกส่วนอื่นได้จัดหาสามารถจัดสถานที่
ครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรไปขายแล้วก็ในส่วนของอตกบางส่วนเนี่ยที่เรามี มีการค้าอยู่กับเรือนจำอย่างเงี้ยนะครับผู้ค้าของเราเนี่ยประกอบการที่ที่เป็น แนวร่วมของเราเนี่ยอาจจะเข้าไปช่วยได้บ้างของพวกนี้พวกประเภทฟักทองของกินเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ทางรักษาการผอนะครับแล้วก็ รองผอทั้งสามท่านไปช่วยเหลือ
ครับผมในฐานะตัวแทนของพื้นที่จังหวัดสงขลาต้องกราบขอบพระคุณท่าน
ยินดีครับ
รัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับ
ครับต้องขอบคุณท่านณรุณนะครับดูแลพี่น้องเกษตรกรจังหวัดสงขลาอย่างดีการแก้ปัญหาราคาพริกตกต่ำนะครับจากเจ็ดบาทแปดบาทซึ่งเกษตรกรได้ไม่กี่ตังค์นะครับเขาก่อนที่ผมลงไปสงขลาตอนนี้เราเคยรับปากชาวบ้านว่าจะต้องทำให้ราคามันถึงสิบห้าบาทตอนนี้รัฐบาลมาช่วยอีกห้าบาท เกษตรกรได้ยี่สิบบาทเงินทองก็อยู่ได้นะครับ ท่ามกลางสถานการณ์นะครับบ้านเมืองไม่ปกตินี้เราช่วยเหลือพี่น้องคนไทยช่วยเหลือพี่น้องกัน แล้วก็จะทำให้แต่ละจังหวัดนะครับรวมถึง